กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆริมคลอง มีเด็กชายชื่อแดง อาศัยอยู่กับยายตาบอด ทั้งสองอาศัยอยู่ในกระท่อมไม้เก่าทรุดโทรม แดงเป็นเด็กกำพร้า พ่อแม่เสียชีวิตไปนานแล้ว ทิ้งให้เขาอยู่กับยายตามลำพัง ขณะที่แดงยังเล็ก ไม่มีโอกาสเรียนหนังสือ เขาไม่รู้ว่าจะทำอะไรหาเลี้ยงชีพได้ จึงต้องเดินเร่ไปตามตอกซอย ขอทานข้าวของจากชาวบ้าน บางวันเขาก็ได้ข้าวแกงจากป้าใจดี บางวันก็ได้แค่เศษข้าวบูด หรือบางวันก็ไม่มีใครยื่นให้เลยสักคน ชาวบ้านบางคนรังเกียจเขา เพราะตัวเขาเหม็น มีกลิ่นคาวจากคลอง เด็กบางคนล้อเลียนเขาว่า แดงขอทานกลิ่นเหม็น แต่เด็กชายก็ไม่เคยโกรธโทษใคร เขาแค่อยากกลับบ้านและมีข้าวให้ยายกินก็เท่านั้น วันหนึ่งขณะที่แดงกำลังเดินเล่นริมคลอง เขาเห็นปลาดุกตัวหนึ่งติดอยู่ในโคลนตม ดิ้นกระเสือกกระสนอยู่ใต้เงาไม้ มันเป็นปลาดุกที่ไม่เหมือนใคร เพราะทั้งตัวของมันเป็นสีขาวเผือก ลำตัวเปล่งแสงวาวราวกับเงิน แดงรู้สึกสงสาร จึงค่อยๆลงไปช่วยปลาดุกออกจากโคลนตม แล้วอุ้มมันลงน้ำเบาๆ กลับไปหาครอบครัวเจ้าซะนะ อย่าให้ใครจับได้อีกเลย ทันใดนั้น น้ำในคลองก็เกิดเป็นวงคลื่นเบาๆ ปลาดุกเผือกว่ายวนรอบตัวแดงอยู่สามรอบ ก่อนจะโผล่หัวขึ้นมา เหมือนมันจะขอบใจเด็กน้อย เช้าวันหนึ่ง ขณะที่เด็กชายเดินเท้าเปล่าไปตามถนนลูกรัง เพื่อขอข้าวประทังชีวิตเช่นเคย ท่ามกลางแดดร้อนระอุ และสายตาเมินเฉยของผู้คน จู่ๆก็มีชายแปลกหน้าคนหนึ่ง วิ่งพรวดผ่านหน้าเขาไปอย่างรวดเร็ว ใบหน้าเขาดูรีบร้อน ราวกับมีคนตามล่า ในจังหวะนั้นเอง ถุงผ้าที่ชายผู้นั้นสะพายไว้ก็แกว่งอย่างแรง บางสิ่งบางอย่างหล่นกลิ้งออกมาจากปากถุง มันคือเปลือกหอย มีลวดลายประหลาดสะท้อนส่องแสง แดงรีบก้มลงเก็บเปลือกหอยขึ้นมา เขาเงยหน้าเรียกชายผู้นั้น แต่ไม่มีเสียงตอบรับ ไม่มีเงาคน เขาหายไปลับสายตา ราวกับละลายไปกับอากาศ เด็กชายรีบวิ่งตามหา วิ่งตามตรอกตามซอย มองซ้ายมองขวาอยู่นาน แต่ก็ไร้วี่แวว เมื่อเริ่มเหนื่อยล้า แดงจึงหยุดพักใต้ต้นมะม่วงใหญ่ริมทาง เขามองดูเปลือกหอย มันดูเก่าและมีรอยถลอกบ้าง แต่กลับส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ คล้ายกลิ่นทะเลผสมกลิ่นดอกไม้ ทำไมเปลือกหอยถึงหอมได้นะ เด็กชายพึมพำเบาๆ เขาแนบเปลือกหอยเข้าที่ริมฝีปากแล้วเป่าเล่น ไม่คาดคิด เสียงที่ออกมาเป็นเสียงดนตรีนุ่มนวล อ่อนโยนราวกับมีเสียงขับกล่อม เสียงนั้นลอยผ่านอากาศไปเหมือนสายลมพัดผ่านทุ่งหญ้า นกตัวหนึ่งหยุดบิน แล้วลงมาเกาะกิ่งไม้ใกล้ตัวแดง กระรอกสองตัววิ่งมาแอบฟังใกล้เท้าของเขา ไม่กี่อึดใจต่อมา แม้แต่กวางป่าก็เดินมาช้าๆ มาหยุดยืนข้างเด็กชายเหมือนถูกมนต์สะกด สัตว์เหล่านั้นไม่กลัวไม่หนี ต่างเป็นมิตรไม่ทำร้ายกัน พวกมันเพียงยืนเงียบๆ ฟังเสียงเปลือกหอยอย่างมีความสุข และแล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น พุ่มไม้สั่นไหวก่อนที่เสือโคร่งตัวใหญ่จะก้าวออกมาจากป่า แดงตาเบิกโพลงด้วยความตกใจ แต่ขาก็ไม่อาจขยับหนีได้ ทว่าเสือมิได้คำราม มิได้จ้องอยากกินด้วยความหิว มันเดินลงนั่งอย่างเชื่องช้า แล้ววางคางลงอุ้งเท้า ทำหน้าเหมือนแมวตัวโตที่พอใจในเสียงเพลง แดงจึงค่อยๆเป่าเปลือกหอยต่อไป น้ำตาไหลไม่รู้ตัว มันไม่ใช่ความกลัว แต่เพราะความอบอุ่นที่แผ่มาจากสิ่งมีชีวิตรอบตัวเขา หรือว่านี่คือของวิเศษ เขาคิดในใจ นับตั้งแต่นั้น เปลือกหอยกลายเป็นของคู่กายของเด็กชายตัวน้อย เมื่อใดที่เขาเป่า เพลงจากเปลือกหอยจะดึงดูดสิ่งดีงามให้เข้ามา แม้แต่วันที่ไม่มีข้าว ไม่มีใครให้ เขาจะนั่งเป่าเพลงใต้ต้นไม้ แล้วนกจะนำผลไม้มาให้ ลิงจะโยนกล้วยมาให้ แล้วเสือจะเฝ้าอยู่ใกล้ๆ ไม่ให้ใครรังแก แม้หัวใจของแดงจะอบอุ่นด้วยมิตรภาพจากสัตว์ป่า แต่ลึกๆ เขายังคงเป็นเพียงเด็กชายกำพร้า ที่เติบโตในโลกของคำดูถูก เขาจ้องมองสัตว์ที่รายรอบอยู่ด้วยความลังเล ถ้าคนในหมู่บ้านเห็นพวกเจ้าจะเกิดอะไรขึ้น เด็กชายจำสายตาชาวบ้านได้ดี สายตาแปลกแยก เย็นชาและรังเกียจ เขารู้ว่าหากเห็นสัตว์ป่าเดินตามเด็กน้อยเหมือนเพื่อน พวกเขาคงเรียกว่าตัวประหลาด หรือไม่ก็เป็นเด็กต้องมนต์ ไม่แน่อาจจะเรียกหมอผีในหมู่บ้านมาตีเขา เพื่อขับไล่วิญญาณร้ายก็เป็นได้ เด็กชายจึงหันไปลูบหัวกวางเบาๆ แล้วพูดกับทุกชีวิตอยู่ตรงหน้า ข้าดีใจที่พวกเจ้ามาฟังเพลงของข้า แต่พวกเจ้าต้องกลับไปอยู่ป่านะ อย่าให้ใครเห็น มิอย่างนั้นข้าจะเดือดร้อน สัตว์ทุกตัวนิ่งฟังราวกับเข้าใจ เสือลุกขึ้นอย่างช้าๆ แล้วค่อยๆหันหลังเดินเข้าป่าด้วยความสงบ กวางกระรอกนก แม้แต่ผึ้งตัวน้อย ก็พากันแยกย้ายตามคำขอของเด็กชาย เมื่อความเงียบคืนสู่ป่าอีกครั้ง แดงจึงหันไปเก็บของที่เหล่าสัตว์ป่านำมาให้ เขาใช้ไม้ไผ่สานเป็นตะกร้าแบบง่ายๆ ทำเป็นหาบ จากนั้นก็เดินกลับบ้านด้วยรอยยิ้ม และหัวใจพองโต ระหว่างทางชาวบ้านบางคนมองเห็นมีเสียงกระซิบเบาๆ นั่นไอ้แดงไม่ใช่เหรอ หาบของมาเต็มเลยไปเอามาจากไหนกันน่ะ พวกเขาได้แต่สงสัยแต่ส่วนมากก็เมินเฉยเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา แดงไม่ใส่ใจรีบเดินทางกลับบ้านเลี้ยวเข้าทางแคบๆผ่านต้นไม้ใหญ่แล้วก็ถึงกระท่อมเก่า ยายจ๋าวันนี้ข้าได้ปลามา ยายจะได้กินข้าวต้มปลาแล้วนะจ๊ะ เสียงยายแก่ตาบอดดังออกมาจากกระท่อม จริงเหรอแดงของยาย น้ำเสียงทั้งตกใจและดีใจในคราเดียว เด็กชายหัวเราะยกหม้อต้มน้ำนำปลาใส่ลงไป กลิ่นหอมลอยอบอวลไปทั่วกระท่อม และวันนั้นเป็นวันแรกในรอบหลายปีที่เด็กชายกับยายได้กินของอร่อยอย่างอิ่มท้องและอบอุ่นใจ เมื่อกินอิ่มแล้วแดงนั่งอย่างเงียบๆพลางหยิบเปลือกหอยขึ้นมาเขาแนบมันกับริมฝีปากแล้วเป่าอย่างช้าๆเสียงเพลงแผ่วเบาไหลเวียนไปในอากาศ แม้แต่ยายตาบอดที่ได้ฟังยังรู้สึกถึงความไพเราะนั้น เสียงอะไรนะแดงเสียงเหมือนเสียงสวรรค์เลย เด็กชายยิ้มแต่เขาไม่ตอบเขาแค่รู้ว่าคืนนี้จะนอนหลับโดยไม่มีฝันร้ายว่าจะไม่มีของกินอีก เช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดยามเช้าสาดเข้ามาที่หน้าต่างกระท่อม แดงลืมตาตื่นขึ้นมาอย่างสดใส ก่อนจะขยับตัวก็ได้ยินเสียงหนึ่งเป็นเสียงยายที่ต่างจากเดิม แดงหลานเอ้ยข้ามองเห็นแล้ว แดงผุดลุกขึ้นรีบวิ่งไปหายายเห็นดวงตาของยายเต็มไปด้วยน้ำตาแต่ไม่ขุ่นเหมือนเมื่อก่อน ยายจ้องมองหน้าเขายิ้มทั้งน้ำตาเด็กชายถลาเข้าไปกอดทันที ยายหายแล้วจริงๆหรือ จริงสิหลานตาของยายเห็นชัดเลยละ ทั้งสองกอดกันแน่นน้ำตาซึมด้วยความปิติเมื่ออารมณ์สงบลงแดงจึงเล่าเรื่องหอยวิเศษให้ยายฟังทุกอย่างตั้งแต่ชายแปลกหน้าไปจนถึงเสียงเพลงที่ทำให้สัตว์ป่ามาเป็นมิตร และของกินที่ได้มาโดยไม่ต้องขอทาน ยายฟังแล้วพยักหน้าเบาๆเอ็งโชคดีนักแต่จงจำไว้นะหลานเอ้ยของวิเศษนั้นอย่าไปอวดใครเก็บไว้เป็นความลับถ้าพวกเขารู้มันจะพาเอ็งไปพบภัยครั้งใหญ่ แดงรับฟังด้วยหัวใจที่เคารพ ใจยายข้าจะไม่เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเลย จากนั้นเขาจัดผลไม้ลงตะกร้าแล้วรีบไปที่ตลาดเพื่อจะไปขายของหาเงินมาซื้อข้าวให้ยาย ระหว่างทางเขาเดินผ่านกับเด็กสามสี่คนในหมู่บ้านพวกนั้นเคยแกล้งเขาเป็นประจำ เมื่อเห็นแดงมีผลไม้มาเต็มตะกร้าก็ตาโต โอ้ย เด็กขอทานนั่นมีผลไม้มาเต็มเลยเว้ย ไม่พูดพร่ำเด็กพวกนั้นกรูเข้ามาแย่งของจากตะกร้า แดงนิ่งใส่ไม่พูดไม่สู้ ไม่ร้องไห้เหมือนแต่ก่อน เด็กพวกนั้นวิ่งหนีไปหัวเราะคิกคัก คิดว่าแดงจะร้องอีกเช่นเคย แต่ครั้งนี้เขาแค่ยืนมองอย่างเงียบๆ จากนั้นเขาก็เดินหันหน้าไปยังลำธารข้างทาง นั่งลงเป่าหอยเบาๆ เสียงเพลงก็ได้ดังขึ้น ไม่กี่นาทีต่อมา ผลไม้สารพัดชนิด ปลาแหวกว่ายในน้ำก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา แดงยิ้มเบาๆ หาบเอาของเหล่านั้นเดินต่อไปยังตลาด วันนี้เขาขายของหมดเกลี้ยงในเวลาไม่นาน คนเฒ่าคนแก่ต่างก็ชมว่า เด็กคนนี้มันขยันจริง เอาอย่างมันนะลูกหลานเอ้ย เมื่อได้เงินมา แดงก็ไม่ลืมความจนของตนเอง เขารีบไปซื้อสบู่ น้ำหอมเสื้อผ้าดีๆ สำหรับตัวเองและยาย เพราะเขาไม่อยากให้ผู้ใดมาล้อเลียนอีกว่า เป็นเด็กขอทานที่ตัวเหม็น วันแล้ววันเล่าที่ผ่านไป แดงยังคงเป่าหอยวิเศษในยามลับตาคน แล้วหาบของดีมาขายในตลาด บางวันเป็นผลไม้ บางวันเป็นน้ำผึ้ง ชาวบ้านเริ่มรู้จักเขาในฐานะเด็กขยัน และชาวบ้านก็สอนลูกหลานให้ทำตัวดีให้เหมือนแดง จากเด็กขอทานที่ไม่มีใครเหลียวแล แดงกลายเป็นเด็กชายผู้เป็นที่รักของทั้งตลาด กาลเวลาผ่านไปหลายปี เด็กชายขอทานในวันวาน เติบใหญ่เป็นชายหนุ่มรูปงาม ชีวิตของเขายังคงเรียบง่าย แต่ก็สุขสบายด้วยน้ำพักน้ำแรง และเมตตาธรรม กระท่อมหลังเก่าถูกซ่อมใหม่ ยายที่ตาบอดในอดีต ตอนนี้กลายเป็นหญิงชราที่นั่งยิ้มทุกวันอย่างสงบ และในปีนั้นเองก็เกิดเหตุร้ายไปทั่วแคว้น โรคประหลาดลามไปทั่วท้องนา ข้าวไม่ออกดอก รวงข้าวเน่าเหม็น ผู้คนเริ่มอดอยาก เศรษฐกิจพังพินาศไปทั่วบ้านทั่วเมือง ท่านเจ้าเมืองจึงมีรับสั่งให้ทหารไปช่วยเหลือ แต่ไม่ว่าผู้ใดก็แก้ไขไม่ได้ ท่านเจ้าเมืองจึงประกาศว่า ผู้ใดที่สามารถทำให้นากลับมาออกรวงได้ ข้าจะให้รางวัลอย่างงาม แดงได้ยินข่าวก็อาสา แม้ไม่มีใครเชื่อในตอนแรก แต่ทว่าพวกเขาเมื่อเห็นชายหนุ่มผู้นี้ที่มีท่าทางสงบเยือกเย็น ทหารจึงยอมพาไปยังท้องนา เมื่อไปถึง แดงนั่งลงกลางนาอย่างสงบ เขานำเปลือกหอยวิเศษออกมาแล้วเป่าเบาๆ เสียงเพลงดังก้องกังวานไปทั่ว แทรกซึมลงสู่ดิน ลมและน้ำ เพียงไม่นาน สีเขียวก็เริ่มแต่งแต้มแผ่นดิน ต้นข้าวที่เหี่ยวเฉา กลับฟื้นขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ รวงข้าวก็เริ่มออกเม็ดสีเหลืองทองงามไสว ผู้คนที่มาดูต่างตกตะลึง ทหารจึงรีบกราบทูลท่านเจ้าเมือง ท่านเจ้าเมืองทราบข่าวจึงให้แดงเข้าเฝ้า และได้ประทานเงินทองมากมาย พร้อมถามอย่างอ่อนโยนว่า เหตุใดเจ้าจึงสามารถฟื้นนาให้กลับมางอกงามได้ แดงไม่โกหก เขาตอบด้วยความซื่อสัตย์ กระหม่อมมีเปลือกหอยวิเศษ เมื่อเป่าจะมีเสียงคล้ายดนตรี และเมื่อเป่าใกล้แผ่นดิน ผืนนานั้นจะคืนชีวิต ทันใดนั้นเอง อำมาตย์ผู้อยู่ข้างบัลลังก์ ซึ่งเป็นชายโลภมากก็ได้ก้าวออกมา กราบทูลเสียงแข็งว่า ขอเดชะ เปลือกหอยนั้นไม่ควรตกอยู่ในมือสามัญชนพระเจ้าค่ะ มันสมควรเป็นสมบัติของราชวงศ์เท่านั้น เพราะตามประเพณี สมบัติวิเศษใดๆ จะเป็นขององค์รัชทายาทผู้สืบทอดราชบัลลังก์ ท่านเจ้าเมืองนิ่งไปเล็กน้อย หากว่าอย่างนั้น บุตรของท่านอำมาตย์เป็นองค์รัชทายาท สมควรที่จะได้รับของวิเศษนี้ไว้ ที่กล่าวเช่นนี้ เพราะท่านเจ้าเมืองไม่มีบุตร หลายปีก่อนได้แต่งตั้งบุตรท่านอำมาตย์เป็นองค์รัชทายาท คำราชาเมื่อตัดออกไปแล้วย่อมมิอาจคืนคำได้ แดงได้ยินดังนั้น เขาก็ยินดีที่จะมอบให้กับผู้ที่คู่ควรเป็นเจ้าของ และกล่าวว่า เมื่อหลายปีก่อน กระหม่อมได้สิ่งนี้มาจากชายแปลกหน้าที่ทำตกหล่น วันนี้กระหม่อมขอถวายคืน เพราะกระหม่อมไม่ยึดติดกับของวิเศษใดๆอีก ผู้คนต่างประหลาดใจในความสงบที่ไม่ยึดติดของชายหนุ่ม แม้ไม่มีเปลือกหอยแล้ว แต่แดงยังคงรับเงินรางวัลจำนวนมาก สัตว์ทั้งป่าก็ยังคงรักเขาเช่นเดิม ไม่ว่าจะเป็นกระรอก กระต่าย หรือแม้แต่เสือ ก็ยังแวะเวียนมาหาเขาอย่างสงบ เขากลับสู่บ้าน พร้อมความสุขในหัวใจ ซื้อที่นา ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ ทำมาหากินอย่างสุจริต ใครเจ็บป่วยก็เข้าไปช่วย ใครยากจนก็แบ่งปัน แม้ไม่มีของวิเศษอีกต่อไป แต่ชีวิตของแดงก็ไม่ลำบากอีกแล้ว เพราะหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตา คือสิ่งวิเศษสูงสุดที่แท้จริง ไม่นานหลังจากที่เปลือกหอยวิเศษถูกส่งต่อไปให้บุตรชายของอำมาตย์ ชายผู้ทะเยอทะยานคนนั้นก็ได้บังเกิดความโลภยิ่งกว่าเดิม ด้วยที่เห็นว่าตนมีของวิเศษจึงเริ่มกดดันท่านเจ้าเมืองอย่างลับๆ ให้สละราชสมบัติ และแต่งตั้งบุตรของตนเป็นพระราชาแทน ท่านเจ้าเมืองแม้จะรู้ทัน แต่ก็ไม่มีอำนาจพอจะต่อต้าน เพราะหอยวิเศษตกอยู่ในมือของคนผู้นั้น ในที่สุดจึงจำยอมวางมือแต่โดยดี หลังขึ้นครองราชย์ อำมาตย์ชั่วก็เริ่มประกาศสงครามกับเมืองโดยรอบ อ้างว่าตนมีพลังวิเศษไม่มีใครต่อต้านได้ ด้วยความยโสโอหังจึงใช้หอยวิเศษเป็นเครื่องมือแห่งอำนาจ เมืองต่างๆเมื่อได้ยิน ต่างโกรธเคืองและหวาดกลัว จึงร่วมกันตั้งพันธมิตร ประกาศสงครามตอบโต้ ในสนามรบใหญ่ อำมาตย์หยิบหอยวิเศษขึ้นมาเป่า หวังให้ศัตรูพ่ายแพ้ แต่แล้วเสียงที่ควรจะออกกลับเป็นเสียงเงียบสงัด แม้บุตรชายของตนจะลองเป่าต่อ ก็ไร้เสียงใดๆออกมา ด้วยที่ว่าเสียงเปลือกหอยวิเศษไม่ตอบรับคนที่มีใจโลภมาก พันธมิตรเมืองต่างๆ บุกเข้าตีจนกองทัพอำมาตย์พินาศ อำมาตย์และบุตรชายได้สิ้นชีพในสนามรบ เหลือเพียงทหารผู้จงรักภักดีนายหนึ่ง ที่ได้เห็นหอยวิเศษก็ได้เก็บเอาไว้ ก่อนนำกลับไปถวายแด่อดีตเจ้าเมือง เมื่ออดีตท่านเจ้าเมืองได้รับของวิเศษคืน ก็ถอนหายใจโล่ง และตรัสว่า จงนำของสิ่งนี้ไปให้ชายผู้เป่าได้ ผู้ที่แม้ไร้อำนาจ แต่มีใจประเสริฐเหนือผู้ใด หอยวิเศษถูกนำไปมอบให้แดงอีกครั้ง แม้เขาไม่เคยร้องขอ และไม่เคยหวังว่าจะได้กลับคืน เวลานั้นเอง เสียงฆ้องระฆังดังขึ้น นั่นคือข้าศึกมาประชิดประตูเมืองแล้ว แต่ครานี้ไม่มีใครหวาดกลัว เพราะพวกเขามีชายหนุ่มผู้นี้ ยืนอยู่เบื้องหน้า แดงหยิบหอยขึ้นมา เป่าเบาๆ เสียงทำนองนั้น ดังก้องกังวานไปทั่วทิศ มันเป็นเสียงแห่งความสงบ ความหวัง และความเป็นมิตร ข้าศึกที่ได้ฟัง ต่างนิ่งเงียบเย็นกายเย็นใจ ทุกคนวางอาวุธลง ไม่มีใครอยากสู้ ไม่มีใครอยากฆ่าอีกต่อไป พวกเขาเดินเข้ามาอย่างสงบ ต่างฝ่ายพูดคุยกัน ยื่นมือให้กันแทนการจับดาบ ในที่สุด สงครามก็ได้ยุติลง โดยไม่มีแม้แต่หยดเลือดสักหยดเดียว ท่านเจ้าเมืองผู้แก่ชรา ทอดสายตามองเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด และกล่าวว่า ในบรรดาผู้คนที่ได้ครอบครองหอยวิเศษ มีเพียงเจ้าใช้มันอย่างเข้าใจ และคู่ควรกับพลังของมันจริงๆ จากนั้นก็ได้ประกาศแต่งตั้งให้แดงเป็นพระราชาองค์ถัดไป มิใช่เพราะหอยวิเศษ แต่เพราะหัวใจที่บริสุทธิ์ เมตตา และเต็มไปด้วยปัญญา คืนวันหนึ่ง หลังจากที่แดงได้เป็นพระราชา เขานั่งอยู่เงียบๆในสวนหลวง มองดูเปลือกหอยวิเศษ แสงจันทร์สาดส่องลงมาที่เปลือกหอยเป็นประกาย ทันใดนั้น เสียงน้ำก็ได้กระเพื่อมเบาๆ ดังขึ้นที่บ่อน้ำใกล้บริเวณที่แดงนั่งอยู่ เสียงผืนน้ำอันนิ่งสงบ มีบางสิ่งค่อยๆว่ายใกล้เข้ามา มันคือปลาดุกเผือกตัวใหญ่ มีหนวดงามยาวและตาสีทอง ปลาดุกเผือกแม้ไม่ได้พูดอะไรออกมา แต่สื่อสารด้วยหัวใจ แดง เจ้าใช้เสียงเป่าหอยด้วยหัวใจ ไม่ใช่เพื่อครอบครอง เปลือกหอยนั่นเคยเป็นของข้ามาก่อน เป็นของวิเศษจากบาดาล แต่เมื่อข้าหลงตัณหา อยากใช้มันเพื่ออำนาจ หอยจึงหนีจากข้าไป วันนั้นที่ข้าวิ่งผ่านเจ้า ข้าตั้งใจทำมันตกหล่น ให้เจ้าเก็บมันไว้ ข้าติดตามอย่างเงียบๆ เห็นทุกสิ่ง เห็นเจ้าใช้มันเพื่อคนอื่น เพื่อยายของเจ้า และเพื่อแผ่นดิน ข้ามาเพื่อบอกว่า หอยวิเศษนี้หาได้เป็นของใครไม่ นอกจากเจ้า เจ้าคือผู้ครอบครองที่แท้จริงของมัน หลังจากสิ้นคำ ปลาดุกเผือกก็ค่อยๆว่ายไปในความมืด จากนั้นเป็นต้นมา แม้ว่าแดงจะเป็นถึงพระราชา แต่ก็ยังคงใช้หอยวิเศษในยามจำเป็นเท่านั้น มิใช่เพื่ออำนาจ แต่เพื่อความสุขสงบของผู้คนและสัตว์มากมาย